นายกสมาคมการค้าชายแดนเชิญสายเก็บลำไยขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยภายใน สามสิบ ตุลาคมนี้ ดร.รัฐวิทย์ ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีได้กล่าวหลังการประชุมชี้แจงแนวทางการบริหารจัดการลำไย ให้มีคุณภาพเพื่อการส่งออกฤดูการผลิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการประชุมพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องมาอธิบายให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับชาวสวนและผู้ประกอบการลงลำไยและสิ่งที่สำคัญในการประชุมครั้งนี้ทางผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดจันทบุรี ก็ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายซึ่งในปีที่ ผ่านมาเกษตรหลายรายรวมทั้งลงมีการฟ้องร้องกันเป็นจำนวนมากรวมถึงเรื่องสำคัญการขึ้นทะเบียนสายเก็บลำไยที่นับว่ามีความสำคัญเพราะที่ผ่านมามีสายเก็บที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วเข้าไปเก็บลำไยแล้ว ทำให้เกิดปัญหาในฤดูการผลิตปีนี้เพื่อรวมกันแก้ปัญหาดังกล่าวขอให้สายเก็บมาขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อยเพราะถ้าสายเก็บใดไม่มีการขึ้นทะเบียนแล้วมีการตรวจเจอก็จะมีการดำเนินทางกฎหมายต่อไปซึ่งการขึ้นทะเบียนสายเก็บลำไยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายนนี้เป็นต้นไป
ครับอย่างน้อยๆเนี่ยวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัด จันทบุรีนะครับท่านมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ท่านรองผู้ว่า ท่านหัวหน้าส่วนราชการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านหัวหน้าศาลพิพากษาจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านมาพูดประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการฟ้องร้องได้ไม่ได้ต้องฟ้องยังไงแล้วก็ต้องดำเนินคดียังไงเนี่ยอันนี้ชัดเจนครับหกประเด็นหลักที่ท่านพูดเนี่ยวันนี้ชัดเจนมากเกษตรกรชาวสวนพร้อมทั้งลงเนี่ยพึงพอใจมากก็วินวินทั้งคู่นะครับเรื่องของคดีความเรื่องของกฎหมายอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการขึ้นทะเบียนสายเก็บ นะครับลำไยเนี่ยทั้งหัวหน้าทั้งลงทั้งสายเก็บเนี่ยถือว่าเป็นการลดคดี อย่างมากเพราะปกติเนี่ยจะมีสายเก็บที่ไปหลอกชาวสวนหรือไปโกหกในเรื่องการทำสัญญานะครับเพื่อการควบคุมแล้วก็การจะเข้าเก็บในสวนต้องมีบัตรนะครับของสายเก็บนั้นๆแล้วก็ต้องมีใบรับรองของลงว่าเป็นสายของลงจริงๆเพื่อที่เกิดคดีความเนี่ยจะได้สาวถึงคนเก็บได้สาวถึงลงได้อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ชัดเจนและอีกอย่างนึงก็คือการทำสัญญาเนี่ยถ้าสายเก็บต้องไปทำสัญญาเนี่ย แล้วเป็นสายเก็บของลงไหนต้องมีใบมอบอำนาจในการไปทำสัญญาซึ่งจะต้องเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน เอ่อไม่ใช่ไปให้เกษตรกรรับผิดชอบแล้วสุดท้ายฟ้องร้องเกษตรกรก็แพ้คดีนะครับในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับลงด้วยเกษตรกรคนไหนทำสัญญาแล้วไปขายซ้ำซ้อนอันนั้นถือว่าไม่ใช่คดีแพ่งอย่างเดียวถือว่า เข้าข่ายเอ่อเขาเรียกว่าหลอกลวงนะครับคดีอาญาเลยนะครับก็ก็ก็ได้เน้นย้ำผู้นำเราก็ได้เน้นย้ำแล้วก็ขอความเมตตากับท่านหัวหน้าผู้พิพากษาว่าถ้าคดีแบบนี้บางทีต้องเอาเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็จะเข็ดหลาบสิ่งที่ผ่านมาเคยมีคดีแบบนี้ในศาลเป็นร้อยคดีแต่ทีหลังเนี่ยเหลือน้อยลงแต่มาระยะหลังเนี่ยเริ่มมีคนนอกระบบ มากขึ้นนะครับทางสมาคมกับทางจังหวัด ก็เลยคิดกรอบในเรื่องของการขึ้นทะเบียนสายเก็บจริงๆแล้วเราเคยขึ้นอยู่ทีละสองปีแล้วก็เจอปีที่แล้วเนี่ย ไม่ได้ขึ้นเพราะเจอปัญหาเรื่องภัยแล้งทางสมาคมเองก็ระดม ผู้บริหารระดมทาง มันสมองต่างๆผู้นำต่างๆมาช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งนะครับปีนี้ก็เลยเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งครับขึ้นได้ที่สมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีที่ที่ออฟฟิศที่บ้านแหลมนะครับแล้วก็เอ่อเริ่มสิบห้ากันยาถึงสามสิบตุลาเอ่อสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับ